สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับนมโปรตีนสูงนะครับตัวนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นนะครับก็มี2รสชาติด้วยกันนะครับก็คือรสกล้วยนะครับแล้วก็รสสตรอเบอรี่นะครับส่วนในเรื่องนะครับพลังงานนะครับเฮ้ยกล้วยให้80กิโลแคลอรี่นะครับส่วนสตรอเบอรี่ให้90นะครับพูดง่ายๆคือสตรอเบอรี่เนี่ยให้พลังงานมากกว่าตัวนี้แค่10กิโลแคลอรี่นะครับเฮ้ยซึ่งถือว่าให้น้อยนะ80กับ90เนี่ยถือว่าให้พลังงานไม่เยอะนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะจ๊ะกับป้ายทางเลือกสุขภาพนะครับก็คือว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่ใส่น้ำตาลกับ โซเดียมน้อยอ่ะเขาจะได้เครื่องหมายนี้มานะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยก็ น่าจะไม่ค่อยหวานนะจ๊ะพอดีพี่อันเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานนะครับพอดีเห็นป้ายนี้ก็เฮ้ยน่าลองน่าลองนะครับซึ่งส่วนประกอบหลักๆนะครับก็จะเป็นนมนะครับแล้วก็ผสมผลไม้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้วยนะครับกล้วยเขาใส่เป็นกล้วยมา 0.3% นะครับเป็นกล้วยหอมนะครับส่วนสตรอเบอรี่นะครับเขาจะใส่มา 0.8% นะครับ ก่อนกินเนี่ยต้องมาระวังคำเตือนตรงนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีอาการแพ้อาหารนะครับแลคโตสและเลซิทินจากถั่วเหลืองนะครับอย่ากินนะจ๊ะถ้าเกิดคุณมีอาการแพ้แลคโตสกับเลซิทินจากถั่วเหลืองนะครับก็ไปกินอย่างอื่นนะครับเพราะตรงนี้มันมีส่วนประกอบของ2ตัวนี้อยู่นะครับโอเคครับคราวนี้มาชิมรสชาติดีกว่านะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตื่นๆเริ่มจากรสกล้วยก่อนละกันปรึ๊ด ก็เขียนด้วยนะครับว่าเขย่าขวดก่อนดื่มนะจ๊ะ เฮ้ยกลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมนะครับตัวนี้กลิ่นหอมนี่จ้าสีประมาณนี้ เฮ้ยทำกลิ่นได้ดีมากอะกลิ่นกล้วยหอมดีมากมาเดี๋ยวคราวนี้นะครับลองก็กับสตรอเบอรี่ครับเดี๋ยวลองเปรียบเทียบเสียงสีกันดูนะจ๊ะ แต่อย่าลืมเขย่าก่อนนะเขาเขียนด้วยว่าเขย่าก่อนเปิดนะครับแล้วตัวนี้น้ำตาลให้มาอยู่ 2% นะจ๊ะนี่จ้า โอเคนะเฮ้ยสีก็สวย เอาตรงๆนะ ไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นสตรอเบอรี่ก็คือกลิ่นเหมือนกับพวกนมสตรอเบอรี่ทั่วไปนะครับไม่ค่อยประทับใจเลยมากอ่ะแต่ถ้าเกิดเรื่องกลิ่นนะครับเฮ้ยตัวกล้วยทำได้ดีมากนะทำได้ดีกลิ่นหอมแบบ กล้วยหอมแบบมันอ่อนโอเคละมุนนะครับคราวนี้ชิมรสชาติ ชิมไปแล้วอย่างละครึ่งหนึ่งคราวนี้รีวิวรสชาติได้ครับอย่างแรกนะครับเฮ้ยคือตัวเนี้ย ในเรื่องความเข้มข้นนะครับเฮ้ยมันจะให้เรื่องของความเข้มข้นนะครับในเรื่องของเนื้อนมเนี่ยมากกว่านมแบบธรรมดาอย่างที่สองนะครับ ไม่หวานจ้าเฮ้ยชอบนะครับคือถ้าเกิดใครชอบผลิตภัณฑ์ที่ไม่หวานอ่ะไอ้สองตัวนี้นะครับเนี่ยได้ครับไม่หวานเหมือนกันอย่างที่สามครับในเรื่องรสชาติของกล้วยหอม กล้วยหอมน้อยมากนะครับคือนอกจากกลิ่นจะอ่อนแล้วรสชาติก็อ่อนด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดใครกินกล้วยหอมอ่ะของอะไรนะที่นำเข้าจากเกาหลีอ่ะตัวนั้นรสชาติกล้วยหอมแบบเยอะ เยอะมากกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็แบบรสชาติกล้วยหอมแบบธรรมดาถ้าเกิดเทียบกับของโฟร์โมสโฟร์โมสเคยทำรสกล้วยหอมนะไอ้ตัวนั้นกลิ่นก็แบบรสก็จะดีกว่านะครับอันนี้แบบรสอ่อนๆตัวนี้แต่ว่าของสตรอเบอรี่เฮ้ยให้ความประทับใจมากกว่านะครับคือ ในเรื่องรสชาติอ่ะถึงแม้มันจะเหมือนนมสตรอเบอรี่นะ แต่นะครับมันจะมีเนื้อสตรอเบอรี่ออกมานิดนึงด้วยจ้าดังนั้นเนี่ยเฮ้ยตัวเนี้ยพูดง่ายก็คือนะครับเป็นนมสตรอเบอรี่ที่เนื้อเข้มข้นนะครับแล้วก็หวานน้อยๆแล้วก็มีเนื้อสตรอเบอรี่ออกมาโอเคครับถ้าเกิดเทียบกับราคาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับและที่สำคัญคือเฮ้ยใครไม่ชอบหวานนะครับไอ้สองตัวนี้ใช้ได้ครับผมโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปอย่างเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ